ฮัลโหล สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZeMos กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราอยู่ในซีรีส์ Minecraft Hardcore เวอร์ชัน 1.18 Pre-Release 4 แล้วนะครับ ดูเหมือนว่าไกลๆตรงนู้นจะมีคนอยากเปิดคลิปกับเราด้วย โอเค ถ้างั้นเราขอจัดการนายเลยแล้วกันนะ อุตส่าห์ drop หมวกทองมาเนี่ยนะ โอ้โห ใกล้พังแล้วด้วย โอเค หลังจากเคลียร์กับเพื่อนผมเสร็จแล้ว ผมก็จะลงเหมืองไปขุดเหมืองต่อนะครับ จาก part ก่อน โอ้ รู้สึกว่าทางลงนี่มันจะไกลมากเลย ขอ fast forward ไปแล้วกันนะ โอเค กว่าจะลงมาถึงข้างล่าง รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงซอมบี้ด้วยนะ แสดงว่าแถวนี้น่าจะมีโพรงถ้ำอยู่แหละ ได้ยินเสียงซอมบี้เจ็บ แสดงว่าแถวนี้น่าจะใกล้ถึงรูถ้ำแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขุดไปข้างหน้าต่อ คิดว่าถ้ำนี้ก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ โอเค นี่ไง รูตรงนี้เป็นถ้ำจริงๆด้วย เดี๋ยวผมก็จะลองสำรวจดูนะครับ มองรอบๆแล้วนี่น่าจะเป็นถ้ำของเวอร์ชั่นใหม่นะครับ เพราะว่ามันมีแบบหินงอกหินย้อยด้วย แล้วก็นี่แหละลูกซอมบี้ที่เราได้ยินเสียงเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมขอฆ่ามันก่อน รู้สึกมันจะเรียกเพื่อนมาด้วยนะ แล้วก็เพื่อนมันก็ใส่แบบเกราะทองแบบเต็มเซตกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวผมขอทางตรงนี้ให้มันเป็นทางขึ้นดีๆก่อนนะ เคลียร์ทางเสร็จแล้วก็ได้เวลาจัดการไอ้พวกซอมบี้พวกนี้สักทีนะ ฆ่าพ่อมันเสร็จแล้วผมก็จะฆ่าลูกมันต่อ โหดร้ายจริงๆ ไหน เอ้ย มันหนี ลูกซอมบี้หนี โอเค มันวิ่งกลับมาเฉย โอ้ย เชี่ย ลน โอเค เจนเย็น เจนเย็นก่อนน้อง โอ้ รีบหนีขึ้นมาก่อน โอเค เออ เอ้ย โอ้ย มันตีโดนได้ไง เอ้ย โอเค กว่าจะจัดการได้ เยี่ยมจริงๆ โอเค จะเอายังไงต่อดีตอนนี้ เราจะลงข้างล่างหรือว่าอะไร โอเค เดี๋ยวขอทำทางกัน ผมคิดว่าผมจะขุดทางลงไปข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยว ค่อยสำรวจถ้ำนี้ทีหลัง เดี๋ยวขอต่อทางลงไปก่อน ขุดลงไปตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ ตรงนี้แหละ ขุดทางลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวค่อยมาสำรวจถ้ำนี้ภายหลังนะครับ รู้สึกเหมือนว่าพอขุดลงมาแล้วมันจะเป็นโพรงนะครับทุกคน โพรงใต้ดิน เดี๋ยวผมคิดว่าผมขึ้นไปสำรวจถ้ำข้างบนก่อนดีกว่านะครับ มันดูไม่มีอะไรเลยตรงนี้ โอเค ผมขอขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค ก่อนที่จะไปสำรวจถ้ำชั้นบนเมื่อกี้นะครับ เราต้องออกไปเตรียมของกันก่อน เพราะว่าที่ขุดผมใกล้พังแล้ว แล้วทอชผมก็หมดแล้วด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจถ้ำนี้ตอนเตรียมของเสร็จนะครับ กว่าจะขึ้นมาถึงนี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เราลงไปแต่ตอนกลางคืน ตอนนี้ก็เวลาเช้าแล้ว ผมก็จะเก็บของแล้วก็เตรียมของก่อนนะครับ เดี๋ยว โอเค มาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะ ในนี้มีเนื้อแกะอยู่นิดนึงก็เผาไปเลย โอเค แล้วก็ เผาถ่านเก็บไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือถ่านมีน้อยมาก เดี๋ยวจะได้เอาไมคราฟเป็นคบเพลิงได้ เรียกภาษาไทยบ้าง ก็ตอนนี้คราฟได้ประมาณ โอเค ได้ประมาณ 32 อันก็พออยู่แหละ เดี๋ยวรออาหารปิ้งให้เสร็จก่อนนะครับ ระหว่างที่รอเนื้อแกะให้ปิ้งให้เสร็จนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาคราฟของรอนะครับ ก็เดี๋ยวคราฟเป็น pickaxe สัก2อันไปเลย จะได้ขุดแบบยาวๆเลย เผื่อได้สำรวจข้างล่างด้วย แล้วก็คือตอนนี้ world นี้คือแบบว่าเหล็กหายากมากนะ โอเค ตอนนี้ผมก็คิดว่าพวกเราพร้อมที่จะลงไปสำรวจถ้ำข้างล่างแล้วนะครับ ว่าข้างล่างนี้จะมีแร่เยอะนะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้คือ world นี้เราหาเหล็กได้ยากมาก พอมันอัปเดตแล้วคือแบบเหล็กหายากกว่าเดิมเยอะเลย ลงไปนี้เราก็ขุดขยายทางด้วยหน่อยละกัน เวลาลงไปรอบหน้าจะได้ลงแบบง่ายๆนิดนึง ไม่ต้องเดินติดอยู่ โอเค ขุดไม่ได้สักพักก็ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวค่อยขุดต่อ นี่ถ้ำนี้แหละที่เราจะมาสำรวจกันนะครับ มันเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยของ Minecraft เวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวผมเหมือนเห็นอะไรอยู่ตรงนั้น แบบมันเรืองแสงด้วย เฮ้ย มันคืออะไร มันคือปลาหมึกนี่เอง โอ้โห ปลาหมึก Glow Squid ของ Minecraft เวอร์ชัน1.17 นะครับ ปลาหมึกตัวนี้ช่างน่าสงสารจริงๆนะ ติดอยู่ในดงหินงอก โอเค โอ้ โดนหินแทงแล้ว เราจะเดินไปทางนี้ก่อนว่ามันมีอะไร โอ้โห อะไรวะ โดนหินงอกแทงเยอะจริงๆ อุตส่าห์มันสปอนตรงนี้เนาะ โอเค เราเจอ redstone แต่ว่าขุดไม่ได้ที่ไม่มีเหล็ก ภารกิจของเราก็คือหาเหล็กให้เจอนะครับ ตรงนี้มีทองแดงด้วย โอเค มี lapis ใช้ที่ขุดหินได้ก็ขุดไปก่อนแล้วกัน ได้มานิดๆหน่อยๆก็ยังดี โอเค เดี๋ยวเราลองไปข้างหน้าต่อนะครับ ข้างหน้านี้เดี๋ยวเหมือนจะมีเหล็กแล้ว โอ้ yes เหมือนผมจะได้ยินเสียงสเกลอยู่ใกล้ๆแถวนี้ด้วย แต่ตรงนี้มันไม่มีนะ สงสัยจะอยู่ข้างบน น่าจะอยู่ข้างบนจริงๆแหละ อ๋อ ข้างบนมีเหล็กอีกก้อนนึง โอเค โอเค ก็จากการขุดเหล็กที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ก่อนเลยละกัน โอ้ มีแค่ก้อนเดียวเอง ก็มีตรงนี้อีกนิดหน่อยใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม เอ้ย มีน้ำด้วยข้างบน โอ้ ดูเหมือนจะเป็นถ้ำน้ำเลยนะ โอ้ยเชีย สเกล สเกลตัวที่กูได้ยินเสียง โอ้ย หนีลงมาหึงโดนหินแทง โอเค เดี๋ยวข้างบนเราค่อยไปสำรวจทีหลังแล้วกัน เพราะมันมีสเกลอยู่ข้างบน เราขอขุดอันนั้น เหล็กตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจทีหลังข้างบน มันดูไม่ค่อยปลอดภัยเลย ตรงนี้มีเหล็กเยอะอยู่นะเนี่ย โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ขุดเหล็กเสร็จก็ต้อง MLG ลงมานี่ โคตรเท่เลย โอเค ผมคิดว่าแถวนี้คงจะไม่มีแร่อะไรแล้วแหละ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวแต่ขอสำรวจแถวๆนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าไหนๆก็ลงมาถึงแล้ว ผมคิดว่าผมจะลองขึ้นไปสำรวจบนน้ำนี้หน่อย โอ้ชิต ยังยิงได้อีกเหรอ ยิงลงมาตามน้ำเชียว โอ้โห หมวกแตก เอ้ย ฟาด สู้กันในน้ำนี่คือศึกใต้น้ำ แตกไปซะ ฮ่า yes ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก็เจอเหล็กนิดนึง มีแค่2ก้อนเองเหรอ มีแค่2ก้อนจริงๆด้วย โอเค ผมคิดว่าถ้ำตรงนี้น่าจะเป็นถ้ำที่โดนแบบน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ ไม่มีตัวอะไรเลย โอเค พอมาฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นดงหินย้อยงอกหินย้อย โอ้ ชิต ชิต เสียงอย่างนี้รู้เลยไม่เป็นอะไรขึ้นแป๊บ อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง โอ้โห มึงมาจากไหนวะ แล้วตกมาจากไหน เอ้ย ระเบิดไปซะ เฮ้ย ตกใจหมด โอเค ลองสำรวจแถวนี้สิว่ามีอะไรหรือเปล่า หวังว่ามันจะไม่พาเพื่อนมานะ โอเค ขอขุดตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราควรจะรีบไปจากที่นี่ได้แล้วนะ เพราะมันอันตราย โอเค เดี๋ยวขอขุดถ่านสักแป๊บ โอเค ในที่สุดเราก็ขุดเสร็จสักทีนะครับ ถ่านนี่มันเยอะจริงๆ โอเค ขุดถ่านเสร็จแล้วก็เอามาคราฟเป็นคบเพลิงสักนิดนึง โอเค ไหนลองเดินสำรวจแถวนี้สิ ปักทอชหน่อย โอ้โห ฝูงปลาหมึกเรืองแสง เมื่อกี้ยังไม่มีเลยนะครับ ตอนมา มันเพิ่งมาสปอน ไหนเราลองเดินไปทางนี้สิ โอเค ตรงนี้มีเหล็กนิดหน่อย ขุดแป๊บ ตรงนี้มีเหล็กแบบใหม่ด้วย เดี๋ยวเราขุดเลย ตรงหินตรงนี้เลยยังไม่สำรวจที่ไหนลองเดินเข้าไปสิ ไหนมีอะไรไหม โอ้ เชิด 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 มันมาแล้ว โอ้ย วางบล็อก หนีแป๊บ โอเค โอเค โอ้ย เชิด มันระเบิด โอ้โห ระเบิดแล้วก็ยังลอยขึ้นไปโดนหินแทงตูดอีก โอ้ ไม่นะ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปทางนี้ดู โอ้ย อื้อหือ เรายังจะโดนอีกเหรอ โอ้ รู้สึกว่าถ้ำนี้จะเริ่มไม่ค่อยปลอดภัยละ คิดว่าเราควรรีบสำรวจแล้วก็รีบออกไปดีกว่า เพราะหินงอกพวกนี้ จะแทงตูดนั่นไง อาจจะแทงตูดเราได้ทุกเมื่อนี่ ขุดแป๊บหน่อย ไอหินงอกเหลี่ยมจริงๆ ต้องดูดีๆว่าตรงไหนมีแบบหินงอกหินย้อยอะไรหรือเปล่า เผื่อมันแบบ เราตกลงมาโดนตูดทิ่มตูดอะไรอย่างนี้ โอเค ลองปักไฟสิ รู้สึกจะไม่มีอะไรนะ ผมว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นก่อนแล้วกัน มันค่อนข้างอันตรายเลยม็อบเยอะด้วย ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะ นี่เราหลงหรือเปล่าวะเนี่ย ทางกลับบ้านน่าจะอยู่ทางนี้แหละ เราต้องเดินตามไฟที่เราเคยปักมาไว้ก่อน ดีนะที่ปักไฟไว้ โอ๊ย เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาแล้วทำไม เอาปลาหมึกตัวนี้ตายแล้วที่เราเจอตอนต้นในนั้น RIP น้องหมึก ไม่นะ ปลาหมึกเรืองแสงที่เราเจอติดอยู่บนโขดหิน ในที่สุดเจ้าก็แห้งตายสักทีไม่นะ โอเค ตรงนี้แหละ ทางกลับบ้านเรา ตรงนี้แหละ โอ้ เมื่อกี้หินสูงมากเลยเนี่ย นี่ไง ใช่ ทางนี้จริงๆด้วย โอเค วันนี้ซอมบี้ตามมาแล้วตัวหนึ่ง เยี่ยมจริงๆ โอเค เราต้องเข้าไฟซอมบี้ก่อนที่จะกลับบ้านแล้วกันมา มาไฟกันในซอมบี้นี่แน่ ตีตายซะมึง โอเคมา กลับบ้านกันทุกคน รู้สึกวันนี้จะได้แร่มาเยอะอยู่พอสมควร โอเค ไป โอเค เราเดินมาใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน เดินขึ้นมานานอยู่พอสมควรเลย โอเค ใกล้ถึงบ้านแล้ว yes ถึงสักที โอ้โห ฟ้ากำลังจะมืดพอดี เราลงมาตั้งแต่เช้าของวันก่อนแล้วเนี่ย โอ้ ข้าวก็ยังไม่โตปลูกตั้งนานแล้ว เคยฟาร์มข้าวนี้ผมสร้างไว้นอกรอบนะ ตอนนั้น ตอนที่ไม่ได้อัดไว้ เดี๋ยวปลูกอ้อยเพิ่มนะ ปลูกอ้อยเพิ่มนิดนึง โอเค ปักให้สวยหน่อย ได้มา ฐานได้แล้ว เดี๋ยวผมปิ้งเหล็กไปก่อนละกัน กินอาหารหน่อยสิ ไหนของที่ได้ ขอเก็บของบ้าง ไหนได้อะไรมาบ้าง ได้ลาพิสมา โอเค เก็บไว้ ทองแดงมา 11 ก้อน โอ้ 64 พอดีเลย แล้วก็ มีอะไรอีกปะเนี่ย หินเต็มเลย แล้วก็ <laughs> หมึกเรืองแสง โอ้โห น่าสงสารมาก โอเค ได้เหล็กมาแล้ว คลิปนี้ก็ภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ สามารถหาเหล็กได้แล้ว ก็พอได้เหล็กมาแล้วก็มาคราฟเป็น ที่ขุดเหล็กไปเลย yes ในที่สุดเราก็ได้ที่ขุดเหล็กสักทีนะครับ ก็ผมก็คิดว่าคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว อาจจะไม่ได้นานมากก็ ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ Minecraft Hardcore EP 2 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ZeMos ด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบก็กด dislike ได้เลย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย